บดินทร์ ดุ๊กอดีตพระเอกดังทำใจป่วยใบหน้าอัมพาตครึ่งซีกยอมรับรักษาไม่หายชื่อบดินทร์ ดุ๊กคืออีกหนึ่งพระเอกดาวค้างฟ้าครับที่แฟนละครยุค 80-90 นะครับน่าจะเคยเห็นผลงานของพระเอกคนนี้กันเยอะพอสมควรและนับว่าเป็นพระเอกหนุ่มเนื้อหอมเอามากๆในยุคนั้นบดินทร์ ดุ๊กเคยมีผลงานทางการแสดงมาแล้วมากกว่า 60 เรื่องและก็ยังเป็นนักร้องค่าย RS ในอัลบั้มยังไงก็ดุ๊กเชื่อว่าแฟนๆในยุค 90 นะครับก็คงต้องจำกันได้แน่นอนด้วยใบหน้าที่หล่อคมบวกกับบุคลิกภาพที่เรียบร้อยโดยหากย้อนไปเมื่อหลายปีก่อนนั้นเจ้าตัวเคยป่วยเป็นโรคอัมพาตใบหน้าเบี้ยวครึ่งซีกและห่างหายไปจากวงการบันเทิงนานนับ 20 ปีล่าสุดนั้นก็มีการเปิดเผยข้อมูลผ่านสื่อขณะที่บดินทร์ ดุ๊กนั้นมาออกบูธขายของซึ่งเจ้าตัวนั้นก็ได้สวมใส่หน้ากากปิดหน้าแต่ผู้สื่อข่าวนั้นก็ยังคงจำได้จึงได้สอบถามอัปเดตชีวิตและอาการป่วยโดยทีมข่าวบันเทิงนั้นได้ออกมาเปิดเผยข้อมูลจากการให้สัมภาษณ์เบื้องต้นของบดินทร์ ดุ๊กว่าเมื่อประมาณ 20 ปีก็หายไปจากวงการแต่ก็จะมีโผล่ไปนิดหน่อยตอนนี้ก็ยังเป็นเส้นหน้าประสาทอักเสบอยู่ซึ่งก็เป็นติดต่อกันมาแล้ว 5 ปีก็ยังไม่หายดีเลยเล่นละครก็ไม่ได้แต่ใส่หน้ากากทำงานได้เพราะปากก็ยังเบี้ยวๆอยู่มันไม่ได้ร้ายแรงถึงชีวิตแต่มันก็แค่รำคาญจึงค่อนข้างใช้ชีวิตที่ลำบากนิดนึงเพราะจะพูดได้แค่ด้านเดียวบางคำพูดก็พูดไม่ได้ออกเสียงไม่ได้ยังไม่ชัดเจนแล้วก็เรื่องของการกินเวลาตักอาหารเข้าปากแล้วปากเราเปิดแค่ด้านเดียวมันก็หกออกมาเวลาดูดน้ำก็ไหลออกมาจากทางปากแล้วก็การขับรถก็จะลำบากเรื่องสายตานิดนึงคือโรคนี้ก็สามารถรักษาด้วยยากายภาพบำบัดและการผ่าตัดเมื่อถามว่าเครียดไหมก็ไม่นะพี่เคยเป็นมาแล้วทีนึงการรักษาก็เต็มรูปแบบของแพทย์ปัจจุบันแล้วคือการกินยาแล้วก็รอฟื้นแต่พี่ไปหาหลายศาสตร์แล้วทั้งจีนไทยสากลก็ต้องรอให้เส้นประสาทมันงอกขึ้นมาใหม่แต่อีกทางหนึ่งก็คือผ่าตัดอันนี้ก็คือจะหนักเลยผ่าลงมาถึงคอผ่าต้นขาเพื่อเอากล้ามเนื้อผ่าขาล่างเพื่อไปเอาเส้นประสาทกลายเป็น3แผลก็เลยแบบว่าอยู่แบบนี้ดีกว่าแต่ถามว่าอยากเล่นละครไหมบางทีก็นึกอยากจะเล่นนะบดินทร์ ดุ๊กนั้นยังได้เผยต่ออีกว่าตอนนี้เดินทางมาถึงจุดที่ทำใจแล้วว่าโรคที่เป็นอยู่รักษาไม่หายแต่ก็ยังคงใช้ชีวิตได้ตามปกติผู้สื่อสารได้แต่ไม่สามารถแสดงละครได้เหมือนเดิมบดินทร์ ดุ๊กกล่าว